สุขสวัสดีมายังทุกท่าน ถึงเวลาวันอาทิตย์ก็มาพบกัน เพื่อจะได้ทักทายกันสักครั้งหนึ่ง ในหนึ่งสัปดาห์ กับรายการนี้ เราก็ได้นายกใหม่ไปแล้วนะ ได้ท่านนายกอนุทิน ก็สดใส ท่านก็มีความสดใสก็คงจะได้ ทำงานดูแล ประเทศชาติพระศาสนากันต่อไป ท่านเป็นนักการเมืองมานาน แล้วก็ ท่านก็มีศรัทธาในพระศาสนา เคยไปพบ <coughs> ที่วัดเขาเหล็ก นครศรีธรรมราช รู้สึกว่าตอนนั้นท่านไปเป็นประธานทอดผ้าป่าให้ แต่ก็ท่านทำหลายที่แหละนะแต่ว่านั้นที่ไปพบกัน แล้วก็ ท่านก็ยกย่องเชิดชู พระมหากษัตริย์ ตั้งเข็มชัดๆว่า ถ้าใครจะมาแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 112 นี่จะเลิกกัน ถ้าไม่พูดเรื่องนั้นได้ ก็เป็นอันว่าเราก็ได้นายก ที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้ว แต่ว่า เวลาท่านก็4 เดือนท่านก็คงปฏิบัติได้นะ เมื่อ วานนี้ก็เป็นวันไหว้เจ้า ของพี่น้องชาวพุทธเชื้อสายจีน การไหว้เจ้านี่ ชาวพุทธเชื้อสายไหนก็ไหว้กันทั้งนั้นแหละแต่ว่าจะทำเป็นกิจลักษณะกันหรือไม่ ก็ไม่แน่ นะ อย่างชาวพุทธเราทุกคนทุกท่านนะ น้อยมากที่จะมีพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่ง ที่เคารพนับถืออย่างเดียวเนี่ย ก็ว่าอันโน้นดีก็ไหว้ก็น่าว่าอันนั้นดีก็ไหว้ก็ไหว้ไปเรื่อย ไหว้พญานาคไหว้พญายักษ์ไหว้เทวดาก็ไหว้กันไปนะ การไหว้เจ้านี่เขาก็ไหว้บรรพบุรุษ ไหว้เจ้าแล้วก็ไหว้บรรพบุรุษ แล้วก็ทำบุญให้เจ้าทำบุญให้บรรพบุรุษและทำบุญให้สัมภเวสี ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วก็ใกล้กับของเราเหมือนกันเพราะเดือนนี้ ในที่สุดเราก็ทำบุญอุทิศแด่บุพการีชนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ นี่บางที่ก็ทำบุญรับไปแล้ว แล้วก็ต่อไปก็ วันแรม15 ค่ำเดือน 10ก็ทำบุญส่งกันส่ง บรรพบุรุษ ก็ท่านรับมาแล้วหรือว่าไม่ได้รับก็แล้วแต่แหละวันส่งก็ต้องไปส่งกัน นะ ก็ขอทุกท่านจงได้ทำบุญทำกุศล ไปส่งกันให้ดีก็แล้วกันนะ บุญจะเกิดขึ้นกับผู้ที่ทำเอง นะสวัสดี